ผมอยู่ใต้ท้องรถอย่างเงี้ยแต่ช่วงเนี้ยมันจะออกมานอกรถ และที่เขาดึงผมเนี่ยเขาดึงจับหัวไหล่เนี่ยลากออกมาจากท้องรถเนี่ยพอลากปุ๊บกระดูกมันจะหลุดทันที โอกาสหมอบอก50 50โอกาสที่จะฟื้นไม่มี มันต้องพิการตลอด ผมไม่ขอทานหรอกผมตราบใดที่มือผมยังมี ผมจะช่วยใช้มือเนี่ยให้เป็นประโยชน์ ผมก็สู้เรื่อยมา
ถ้าถามเนี่ยคิดถึงขาเราไหม
คิดถึงตอนนี้อยู่หลังบ้าน
จริงเหรอ
ฝังอยู่หลังบ้าน
อ๋อ
<laughs> ชั่ววูบนึงอ่ะผมก็ตัดสินใจว่าคงจะไม่อยู่แล้ว หยิบปืนขึ้นมาเลยบรรจุกระสุนเต็มกล่าวว่าวันนี้ยิงหมดทั้งครอบครัว
โชคดีนะ
สวัสดีครับครับ
ให้กอดนานๆเลย
ครับครับ
คิดถึงลูกไหม
คิดถึง
ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับชายที่มีหัวใจแข็งแกร่งดังเพชรคนนี้นะฮะทำไมเขาถึงไร้ขาทั้งสองข้าง เรามารู้จักประวัติลุงแกกันก่อนเลยนะครับ ลุงพยัพพันเตะอายุ 67 ปี
วันนั้นก็วันสุดท้ายแล้วเพราะว่าวันนั้นมันเป็นวันสงกรานต์คนงานเขาหยุดกันหมดแล้วปกติวันนั้นงานก็เสร็จวันนั้นด้วย
อืม
เลยผมก็ไปเก็บงานคนเดียวเจ้าของบ้านแกก็เอาไม้ไผ่อันยาวๆอ่ะผ่ายาวๆมาเลยแกบอกว่าน้ำมันไม่ไหลในบ้านเขามันล้างของแล้วน้ำมันไม่ลงให้ผมกระทุ้งท่อให้หน่อยตรงนี้เป็นมุมบ้านอย่างเงี้ย
ครับครับ
บ่อพักก็อยู่บ้านแล้วก็มีถนนเข้ามานี่ประมาณ2
ครับ
โมงจะ 3 โมงเย็นแล้ว
ครับ
ผมก็บอกเดี๋ยวผมไปกระทุ้งให้เขาก็ไปเปิดฝาท่อเอาไว้ เปิดฝาท่อ ผมก็เอาไม้นั่งกุมโค้งอย่างเงี้ยกระทุ้ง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 
ครับ
ก็ได้ยินเสียงรถมันวิ่งมาปรื๊ดมันเลยไปแล้วมันจะถอยหลังกลับรถไง ถอยหลังมามันก็ทับผมนี่นะ
อืมอืมอืม
ช่วงนี้อยู่นอกรถไอ้ช่วงนี้มันจะอยู่ใต้ท้องรถ ผมก็มันในนั่นหมดเลยอะกระดูกสันหลังเนี่ยมันก็ยังไม่หลุดเพราะว่าไอ้ช่วงนี้มันอยู่นอกรถใช่ไหมเขาก็จับหัวไหล่สองข้างเนี่ยแล้วก็ลากออกมา
ครับ ครับ
ผมเนี่ยในตาผมเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลยมีแต่เลือดทั้งนั้นเลยในตาในปากเนี่ยเลือดมันจะคั่งหมดมองไม่เห็นแต่ว่าสติดีรู้ เขาพูดอะไรก็รู้หมด
หนึ่ง
ทุกอย่างสับสนไปหมดเลยลูกก็ยังเล็กอยู่ก็ทุกอย่างมันก็ จบสิ้นตรงนี้มันทำอะไรไม่ได้ไงเขาติดต่อใครไม่ได้เลย
อืม
ญาติพี่น้องก็ไม่ได้มาหาผมก็ดิ้นรนอยู่คนเดียวทุกอย่างมันสับสนไปหมดทำอะไรเราเคยทำอะไรได้ใช่ไหมอยู่ๆก็ทำอะไรไม่ได้เลยนอนพักฟื้นอย่างเดียวเกือบปีอะนอนพักฟื้น จนกว่าจะลุกขึ้นนั่งได้พอลุกขึ้นนั่งได้ก็ทางหมอให้ทำเสื้อเกราะเป็นเหล็กกันนะดามหลัง ก็ต้องใส่เสื้อเกราะแล้วลุกขึ้นนั่งผมนอนทำใจอยู่นานก็พอดีมีวิทยุฟังวิทยุอยู่ ก็วิทยุเขาก็มีพวกคนพิการน่ะ ผมก็ฟังเอ๊ะคนพิการเขาบางคนเขาไม่มีขาไม่มีแขน เขาก็ยังอยู่ได้เขาก็ยังสู้ได้อะไรเขาก็ทำได้ แล้วผมยังมีมืออยู่ ผมก็ต้องสู้มีคนแถวเนี้ยเขามาชวนผมไปขอทาน ผมบอกผมไม่เอาหรอกผมอายคน ผมอายคนหรอกผมไม่ขอทานหรอกผมตราบใดที่มือผมยังมีผมจะช่วยใช้มือเนี่ยให้เป็นประโยชน์ ผมก็สู้เรื่อยมา
ความรู้สึก
อุ้ยมากเลย
ดีกว่าเยอะเลยใช่ไหม
ดีกว่าแยะเลยช่วยได้หลายอย่างทุกอย่างเลย
ไหนไหนใช้ชีวิตให้ดูหน่อยรถคันใหม่ไหนโชว์หน่อย <laughs> รีวิวอันนี้คือเดินหน้า
<laughs> เดินหน้าเดินหน้า
อ๋อว่าเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เดินหน้า นะ
ปุ่มนี้อะไรบ้างเนี่ยไหนไหนไหนลองใกล้ๆหน่อย
ปุ่มนี้จะเป็นไฟครับอันนี้จะระดับความเร็ว
อันนี้คืออะไร
อันนี้ความเร็วความเร็วสูงสุด
อ๋อความเร็ว
ตอนนี้เราก็จะลดพยายามให้มันน้อยหน่อย
ถอยหน่อย อ่า
อันนี้ก็แตร
ไหนลองสิอ๋อ
อันนี้ก็เปิดปิดไฟ
เจ๋ง
นี่เปิด
อ๋อ
อันนี้ระดับ แบตเตอรี่
โอเค
ตอนนี้แบตเตอรี่มันก็เหลือแค่นี้แหละถ้าลงมาอีกขีดหนึ่งก็ต้องชาร์จละ โอ้โหท้อสุดๆเลย
ที่แบบ เออ
ท้อสุดๆเลย
เราจะล้างก้นจะขึ้นเข้าห้องน้ำยังไงเนี่ยอยาก
ก่อนเนี่ยเรา อ๋อใช่ นั่นน่ะก็ถึงว่าผมก็ต้องทุกวันเลยผมก็ช่วยเหลือตัวเองทำแบบนี้แหละ
ยังไง เข้าห้องน้ำยังไงเงี้ย
บางทีก็พูดไม่อายเลยบางทีมันเผลอตัวไปถ่ายบนที่นอนก็มี
แล้วเราก็เก็บล้างเอง
เราก็ทำเราเอง
เวลาเราขึ้นบนมันเป็นโพชักโครกใช่ไหมแล้วก็อันนั้นก็ยังขึ้นได้ใช่ไหม
ใช่มันไม่ชักโครกมันไม่ชักโครกมันเป็นหัวทุ่มธรรมดา ธรรมดาก็เราทดสอบนะเนี่ย
เราทดสอบจริงเนาะเนี่ยแหละ
โอ้ทดสอบ
ทดสอบเยอะเราก็ยิ่งได้บุญเยอะถือว่าทดสอบมากคนอื่นเยอะมาก
ดู
สิ่งหนึ่งที่ลุงพยัพเขายังไม่รู้นะครับว่าบันดันและผมเนี่ยเตรียมตังมาให้ลุงแสนกว่าบาทจริงแล้วลุงเขาขอแค่รถวีลแชร์ไฟฟ้านะฮะแต่หลังจากผมฟังเรื่องราวของลุงแล้วเนี่ยผมเลยอยากให้ลุงทำงานน้อยลงอยากให้เขามีชีวิตอยู่นานๆได้พักผ่อนมากขึ้นนะครับ ลุงพยัพเขายังไม่รู้ใช่ไหมว่าวันนี้เรามาเซอร์ไพรส์อะไร
ยังครับยังไม่ได้รู้อะไรเลยเพราะว่าเราไม่ได้บอกอะไรครับลุงพยัพเลยครับ
ยัง คิดว่าเขาจะตกใจไหมครับเนี่ย
ก็น่าจะประหลาดใจพอสมควร นะครับก็อินชาอัลลอฮ์ลองเดี๋ยวลองติดตามดูนะครับว่าสิ่งที่คุณสยุตีกำลังมอบหมายให้คุณพยัพเนี่ยมันคืออะไรเพราะวันนี้ก็มาเหมือนกับ มาให้มอบอะไรให้โดยไม่รู้ตัว
นะ
สักอย่างหนึ่ง
นี่เขายังไม่รู้ ตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าได้เงินแสนกว่าบาท
แล้ว
แสนกว่าบาท คือคราวที่แล้วผมมามอบวีลแชร์ให้ใช่ไหม
ครับคันนี้ครับ
วีลแชร์นี้เป็นไงชอบใจ
ดีมากเลยครับช่วยได้แยะเลย
ชอบมาก วันเนี้ยผมเอาขนมมาให้เล็กๆนะเป็น
อ๋อ
เงิน
อ๋อ
ทั้งหมดนะ130,046 บาท
โอ้ทำไมแยะนัก ทำไมแยะทำไมแยะนักล่ะ
ทำไมเลยนะฮะ ใช่
ผมไม่เคยจับเงินก้อนนี้เลย
ทำไมเยอะอ่ะคุณซันมาตอบ
ทำไมแยะอย่างนี้
ให้หน่อย
จริงๆแล้วหลังจากที่
เนี่ยผมขนลุกหมดเลยเนี่ย
จริงๆมากกว่านี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังอ่ะ
โอ้ขนลุกหมดเลยนะฮะ
ขนลุกหมดเลยเนี่ยผมไม่
ก็สยุตีกลับไปนะครับเขาก็ไปเปิดมีคนที่จะบริจาคเข้ามาช่วยนะ ก็ประมาณแสนกว่าบาท
อืม อืม
นะครับเดี๋ยวเราอาจจะคุยกันในเรื่องของการเปิดบัญชีแล้วก็การมอบหมาย
ครับ
ให้ในแต่ละเดือนว่าเราจะให้แบบไหนอย่างไร
ครับ
นะครับ
มันมีคนหนึ่งเขาลูกเขาป่วยพิการ แล้วผมรู้สึกว่าเขาอยากได้เงินจากผมมาช่วย แต่ผมไม่อยากเปิดบริจาคหลายรอบไงนะคุณสามานนะ
ครับ
ก็เลยงั้นของ
ลุงพยับ
ยินดีเลยครับยินดีมากเลย
ครูบายับ 5,000 เพราะว่าครูสามานเคยเล่าผมฟังว่าเขาเองขนาดเขาไม่มีเงินเขายังช่วยบริจาคเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ลุงพยัพเป็นคนที่เหมาะสมในการช่วยเหลือมากเลยนะครับ ลุงละหมาดครบอ่านอัลกุรอานเสมอ และทั้งๆที่ศักยภาพตัวเองยากจน แต่ก็ยังแบ่งปันมีน้อยก็ยังให้ พอรู้ว่าได้มีคนเอามาให้เงินแสนรู้สึกไง
โอ้โหผมดีใจมากขนลุกเลยบอกเมื่อกี้
จริงไหม
ผมไม่เคยจับเงิน
นะ
ไม่เคยจับเงินแสน
อย่างเมื่อกี้กอดผมเนี่ยไม่ได้กอดลูกนานยัง
30 กว่าปี
จริงเหรอ
ตั้งแต่ผมพิการมาเนี่ย พิการมาได้ปีหนึ่งก็แฟนก็ ไปมีสามีใหม่ ไปอยู่ที่ประเทศสวีเดน แต่เขาก็มาเยี่ยมลูกเขาทุกปี
โกอินเตอร์เลย
เขาก็มาเยี่ยมลูกเขาทุกปีแต่ก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องของเขาเราไม่เกี่ยวลูกผมตอนนี้ก็ คนเล็กก็40แล้ว
ครับอ๋อจะ40
แต่เขาก็เป็น ออกนอกศาสนาหมดสองคนผู้หญิง
จริงเหรอ
จริงไปหมดเหลือลูกชายคนเดียวต้องอยู่ ลูกชายคนเดียวก็อยู่ตรงนี้อยู่เป็นลูกเขย
แล้วแต่เขาก็มาหาบ้างเขาก็มาหาเราใช่ไหม
เขาก็มาใช่เราทดสอบนะ
ก็เราสอบแต่มีสิ่งหนึ่งเนี่ยผม บางทีเราน่าเห็นใจกับทุกวันนี้นะอัลลอฮ์รั้งเราเนี่ยจนอายุเยอะขนาดเราขาขาดสองข้างเนี่ยอัลลอฮ์ก็ยังเก็บเราไว้แก่จนมีอายุยืนเพื่อที่ให้ลูกเนี่ยไว้ดูแลพ่อแม่ยามแก่เฒ่าแต่ว่ากลายว่าเราต้องอยู่คนเดียว
ครับ อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวแต่ไม่เป็นไรอร่อยเลี้ยง
นะครับ
ตะวักกันทุกวัน
หลายๆคนที่ผมช่วยมาเนี่ยอายุ85 90อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวมี
85อยู่คนเดียวเนี่ยเราแบบรั้งแม่เขาเนี่ยให้แก่เฒ่าเพื่อให้ลูกได้ดูแลแต่เขาไม่ดูแลเนี่ยมองยังไงคุณลุงมองไง
ใช่ โอ้ผมว่าคนอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะ พ่อแม่นี่ต้องเป็นสุดยอดแล้วเขาเรียกว่าถ้าเราดีคือพ่อแม่นี่คือสวนสวรรค์ของเราที่จะลงไปถ้าเราไม่ดีกับพ่อแม่เนี่ยชีวิตเรามันไม่รุ่งหรอกผมคิดอย่างนี้นะ
ถ้าเราไม่ดูแลพ่อแม่ดีวันหนึ่งเขามีลูกลูกเขาก็ทำแบบเราเนี่ยแหละ
เขาก็ทำแบบนี้แหละ
ทั้งที่สวรรค์อยู่ข้างหน้าแล้วประตูสวรรค์อยู่แล้วแต่ว่าเราดัน
ใช่ใช่ แต่เราไม่เอาไม่ยอมเข้า
ทิ้งซะงั้น โชคดีนะ
สวัสดีครับ
ให้กอดนานๆเลย
ครับครับ
คิดถึงลูกไหม
คิดถึง
وارحمهما كما ربياني صغيرا.